เข้าสู่ตอนที่สิบเก้าค่ะ เนวิลวิ่งเข้ามากอดเพื่อนๆ แฮร์รี่มองดูใบหน้าที่บวมช้ำของเนวิลและเสื้อผ้าที่ดูมอมแมม เนวิลหันไปบอกกับอาเบอร์ฟอร์ดว่าจะมีอีก สองสาม คนตามมา อาเบอร์ฟอร์ดถึงกับตกใจว่าจะมีใครมาอีก นี่มันเป็นเวลาห้ามออกนอกบ้านนะ แถมยังมีคาถาแมวครวญอีก เนวิลเลยบอกว่าพวกนั้นจะหายตัวเข้ามาในบาร์เลย ถ้าพวกเขามาถึงแล้วให้ส่งไปตามทางเดินเลยนะ หลังจากนั้นเนวิลก็ดึงเฮอร์ไมโอนี่เข้าไปในอุโมงค์ รอนก็ปีนตามไป ส่วนแฮร์รี่ก็หันมาบอกขอบคุณอาเบอร์ฟอร์ดที่ช่วยชีวิตเขาไว้ถึงสองครั้ง อาเบอร์ฟอร์ดบอกว่าดูแลพวกนั้นด้วยนะ เขาไปช่วยเป็นครั้งที่สามไม่ไหวแล้ว หลังจากนั้นแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ และเนวิลก็เดินผ่านอุโมงค์หลังรูปภาพของแอเรียนาไป เนวิลถามเพื่อนๆว่าเรื่องจริงหรือเปล่าที่พวกเขาบุกเข้าไปที่กรีนกอตส์แล้วขี่มังกรหนีออกมา แทร์รี่บูธตะโกนบอกข่าวนี้ในห้องโถงตอนอาหารค่ำ แทร์รี่ก็เลยถูกพวกแคโรตีเกือบตาย และแฮร์รี่ก็บอกว่าใช่ นั่นคือเรื่องจริง แฮร์รี่ถามเนวิลว่าที่ฮอกวอตส์เป็นยังไงบ้าง เนวิลก็เล่าว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พี่น้องแคโรลมาคุมเรื่องระเบียบวินัยด้วย และชอบลงโทษนักเรียน อัมบริดจ์ดูเป็นคนดีไปเลยเมื่อเทียบกับสองพี่น้องแคโรล ถ้าเราทำอะไรผิด อาจารย์คนอื่นๆจะต้องส่งเราไปหาสองคนนั้น แต่ว่าพวกอาจารย์ก็ไม่ส่งพวกเราไปหรอก เพราะว่าอาจารย์ก็เกลียดสองพี่น้องนั้นพอๆกับเรา อามิคัสแคโรเป็นอาจารย์สอนวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด แต่เขากลับสอนแต่ศาสตร์มืด พวกเราต้องฝึกใช้คำสาปกรีดแทงกับเด็กที่โดนกักบริเวณ และเนวิลก็ได้แผลมาเพราะว่าไม่ยอมทำตามคำสั่ง ส่วนครับและกอยชอบวิชานี้มาก พวกเขาคงได้คะแนนสูงสุดเป็นครั้งแรก ส่วนอเล็กโตแคโรน้องสาวของอมิคัส สอนวิชามาเกิลศึกษา ตอนนี้วิชานี้เป็นวิชาบังคับไปแล้วที่ทุกคนต้องเรียน เธอบอกว่าพวกมาเกิลก็เหมือนกับสัตว์ที่โง่และสกปรก และเนวิลก็ได้แผลมาอีกแผลหนึ่ง เพราะดันไปถามอเล็กโตว่า แล้วคุณมีเลือดมักเกิลอยู่ในตัวเท่าไหร่ รอนก็เลยว่าเนวิลว่านี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาปากดีเลยนะ แต่เนวิลก็บอกว่าต้องมีคนยืนหยัดต่อสู้สักคนสิ มันทำให้ทุกคนมีความหวัง เขาสังเกตว่าแฮร์รี่ชอบทำแบบนี้เหมือนกัน และพวกนั้นก็ไม่ค่อยกล้าทำร้ายพวกเลือดบริสุทธิ์เท่าไหร่ นอกจากว่าญาติๆของนักเรียนจะก่อเรื่อง อย่างพ่อของลูน่าที่เปิดเผยอย่างออกหน้าออกตาว่าสนับสนุนแฮร์รี่ ลูน่าก็เลยโดนจับตัวไป แต่เขารู้ว่าลูน่าปลอดภัยเพราะว่าลูน่าส่งข่าวมาบอก และเนวิลก็หยิบเหรียญของกองทัพดัมเบิลดอร์ออกมา เนวิลบอกต่อว่าพวกแคโรจับเราไม่ได้เลย ว่าเราติดต่อกันได้ยังไง พวกเราเคยแอบออกไปเขียนข้อความบนกำแพงกลางดึกด้วย ประกาศว่ารับสมัครสมาชิกกองทัพดัมเบิลดอร์เพิ่ม แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันยากขึ้น ลูน่าโดนจับตัวไป จินนี่ก็ไม่กลับมาตั้งแต่วันหยุดอีสเตอร์ พี่น้องแคโรเหมือนจะรู้ว่าเนวิลอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เนวิลก็เลยโดนลงโทษหนักขึ้น ส่วนไมเคิลคอร์เนอร์ก็แอบไปปล่อยนักเรียนปีหนึ่งที่โดนล่ามโซ่เอาไว้ ไมเคิลก็โดนทำโทษหนักมาก ทุกคนก็เลยหวาดระแวงกันช่วงนี้ แต่ว่าพวกเรายังสู้ต่อ เราแอบทำงานกันลับๆ แต่พวกนั้นก็หันไปจัดการกับคุณย่าของเนวิลแทนถึงแม้ว่าคุณย่าจะแก่ แต่ก็จัดการผู้เสพความตายคนหนึ่งจนต้องเข้าโรงพยาบาลวิเศษเซนต์มังโก้เลย ส่วนคุณย่าตอนนี้ยังหลบหนีอยู่ คุณย่าส่งจดหมายมาบอกว่าเธอภูมิใจในตัวเนวิลมาก สมแล้วที่เป็นลูกของพ่อกับแม่ พวกเขาเดินมาจนสิ้นสุดที่ประตูบานหนึ่ง เนวิลเปิดมันออกและตะโกนว่าดูสิใครมา และเสียงตะโกนเรียกแฮร์รี่ รอนและเฮอร์ไมโอนี่ก็ดังก้อง มีคนกว่า ยี่สิบ คนวิ่งมากอด จับมือ ตบหลังขยี้หัวพวกเขา แฮร์รี่งงว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ห้องนี้มีขนาดใหญ่มาก มีเปลหลายอันห้อยมาจากเพดาน ผนังเป็นไม้ เหมือนว่าพวกเขาอยู่ในบ้านไม้ขนาดใหญ่ มีผืนผ้าประจำบ้าน ทั้งกริฟฟินดอร์ เรเวนคลอ และฮัฟเฟิลพัฟ มีตู้หนังสือ ไม้กวาด และวิทยุไม้เครื่องใหญ่ เนวิลบอกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องต้องประสงค์ ตอนที่เขาหนีพวกพี่น้องแคโรมาห้องนี้มันเล็กกว่านี้เยอะเลย แต่พอมีสมาชิกกองทัพดัมเบิลดอร์เพิ่มขึ้นมา ห้องนี้ก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น เชมัส ฟินิกันบอกว่า เนวิลเข้าใจการทำงานของห้องนี้ดีมาก ประตูจะไม่เปิดออกเลย หากมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในห้องนี้ เวลาขอเพื่อให้ได้เข้ามา เราต้องขอว่าเราไม่อยากให้ลูกสมุนของพวกแคโรเข้ามาในห้องนี้ และห้องก็จะทำตามคำขอให้เรา เนวิลเก่งมากเนวิลบอกด้วยว่าเขามาซ่อนที่นี่ได้ครึ่งวัน และเขาก็เริ่มหิว แล้วทางไปร้านหัวหมูก็เปิดออก เขาก็เลยเดินเข้าไปแล้วเจออาเบอร์ฟอร์ด อาเบอร์ฟอร์ดก็เลยส่งเสบียงมาให้พวกเราตลอด เชมัสเสริมต่อว่าพวกเราอยู่ในห้องนี้ได้เกือบสองอาทิตย์แล้ว แฮร์รี่หันไปมองรอบๆ และเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยหลายหน้า ทั้งลาเวนเดอร์บราวน์ ฝาแฝดพาติล แพรรี่บูธ เออร์นี่มักมิลัน แอนโทนีโกลสตีน ไมเคิลคอร์เนอร์พวกเขาถามแฮร์รี่เรื่องบุกเข้าไปที่กริงกอตส์ว่าจริงหรือเปล่า พวกเขาพยายามตามข่าวแฮร์รี่ผ่านรายการจับตาพอตเตอร์ทางวิทยุ จู่ๆแฮร์รี่ก็เจ็บแผลเป็นที่หน้าผาก และเขาก็เห็นภาพของซากปรักหักพังของตระกูลกอน วอลเดอมอร์ยืนอยู่ข้างกล่องสีทองที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน ในกล่องนั้นว่างเปล่า และวอลเดอมอร์ก็กรีดร้องด้วยความโกรธอย่างรุนแรง แฮร์รี่ดึงตัวเองออกมาจากภาพที่เขาเห็นรอนและเฮอร์ไมโอนี่กำลังจ้องมองเขาอยู่ และแฮร์รี่ก็ส่งสายตาเพื่อบอกเพื่อนทั้งสองคนว่า วอลเดอมอร์รู้แล้วว่าแหวนหินสีดำหายไป แฮร์รี่พูดขึ้นว่าเราต้องปฏิบัติภารกิจกันต่อ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว แฮร์รี่ รอนและเฮอร์ไมโอนี่จะออกไปจากที่นี่ เราไม่ได้มาเพื่ออยู่ที่นี่ แต่เรามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ เนวิลงงมากและถามต่อว่าต้องทำอะไร เราจะช่วยนะ แฮร์รี่ดูอึดอัดที่จะบอกเรื่องนี้กับทุกคน แฮร์รี่ได้แต่บอกว่าดัมเบิลดอร์ทิ้งงานไว้ให้พวกเราสามคนทำ เฉพาะแฮร์รี่ รอนและเฮอร์ไมโอนี่เท่านั้น แต่เนวิลก็เถียงกลับว่าพวกเราคือกองทัพดัมเบิลดอร์นะ ทำไมถึงไม่ไว้ใจพวกเรา ทุกคนในห้องนี้ต่างต่อสู้กันมาแล้วทั้งนั้น พวกเราพิสูจน์แล้วว่าเราจงรักภักดีต่อดัมเบิลดอร์และจงรักภักดีต่อแฮร์รี่ จู่ๆประตูอุโมงค์ก็เปิดออก ลูน่ากับดีนเดินเข้ามาในห้อง เนวิลชูเหรียญของกองทัพดัมเบิลดอร์ขึ้นมา และบอกว่าเขาเป็นคนเรียกลูน่ามาเองแหละ เนวิลคิดว่าแฮร์รี่จะกลับมาเพื่อช่วยไล่พี่น้องแคโรและสเนปออกไป แต่แฮร์รี่ก็บอกว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องนั้น และประตูอุโมงค์ก็เปิดออกอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นจินนี่ เฟรด จอร์จ ลีจอร์ดัน และโชแชง เฟรดบอกว่าอัลเบอร์ฟอร์ดเริ่มจะหงุดหงิดแล้ว เพราะเขายังไม่ได้นอนเลย และร้านหัวหมูก็กลายเป็นสถานีรถไฟไปแล้ว แฮร์รี่สั่งเนวิลว่าให้หยุดเรียกคนอื่นมาได้แล้ว รอนกระซิบบอกแฮร์รี่ว่าพวกเขาอาจจะช่วยได้นะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ให้พวกเขาช่วยหาก็ได้ แต่ไม่ต้องบอกหรอกว่ามันคือฮอครักซ์ เฮอร์ไมโอนี่เองก็เห็นด้วย และเธอก็บอกกับแฮร์รี่ว่า แฮร์รี่ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างคนเดียวหรอก ในตอนนั้นแฮร์รี่ก็คิดว่าเขาก็คงเหมือนกับดัมเบิลดอร์ ดัมเบิลดอร์ที่เก็บความลับไว้คนเดียว ไม่ไว้ใจคนอื่นนอกจากสเนป และจุดจบก็คือเหตุฆาตกรรมบนหอคอย แฮร์รี่ตกลงทำตามนั้น เขาเลยหันไปบอกคนอื่นๆในห้องว่า พวกเรากำลังตามหาอะไรบางอย่างที่จะช่วยโค่นล้มคนที่คุณก็รู้ว่าใคร มันซ่อนอยู่ในฮอกวอตส์ แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน มันอาจจะเคยเป็นสมบัติของเรเวนคลอ มีใครพอจะเห็นไหม ลูน่าบอกว่ารัดเกล้าที่สาบสูญไง ลูน่าเคยบอกแฮร์รี่แล้วว่าพ่อของลูน่าพยายามสร้างมันขึ้นมาใหม่ ไมเคิลคอร์เนอร์ก็บอกว่าแต่มันสาบสูญไปแล้วนะ และโชก็เสริมขึ้นมาว่ามันหายไปหลายศตวรรษแล้ว มันหายไปตอนที่เรเวนคลอตาย และไม่มีใครเคยเจอมันอีกเลย รอนถามว่ารัดเกล้าคืออะไร แฮร์รี่บูธตอบว่ามันคือมงกุฎ เชื่อกันว่าจะช่วยให้ผู้สวมมีสติปัญญามากขึ้น โชก็พูดต่อว่าถ้าอยากเห็นว่ามันเป็นยังไง เธอจะพาไปดูที่ห้องนั่งเล่นของเรเวนคลอก็ได้นะ มีรูปปั้นของเรเวนคลอสวมอยู่ แฮร์รี่ก็เลยบอกว่าเขาจะลองไปดูว่ารัดเกล้านั้นหน้าตาเป็นยังไง โชก็ลุกขึ้นเพื่อที่จะพาแฮร์รี่ไปที่ห้องนั่งเล่นของเรเวนคลอ แต่ว่าจินนี่ก็ขัดขึ้นว่าให้ลูน่าพาไปสิ ลูน่าตอบตกลงด้วยความยินดี โชก็เลยนั่งลงอีกครั้งหนึ่ง สีหน้าดูผิดหวัง เนวิลนำแฮร์รี่และลูน่าไปที่ตู้ใบหนึ่งที่ตั้งอยู่มุมห้อง เมื่อเปิดตู้ออกก็มีขั้นบันไดอยู่หลังตู้นั้น เนวิลบอกว่าบันไดจะนำไปสู่ที่ที่ต่างกันทุกวันเลย เราไม่รู้ว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน แฮร์รี่และลูน่าเดินตามบันไดนั้นไป เมื่อถึงกำแพงหิน แฮร์รี่ดึงผ้าคลุมล่องหนออกมาคลุมตัวเขาและลูน่า ก่อนที่แฮร์รี่จะสัมผัสกำแพงตรงหน้า และกำแพงก็ละลายหายไป แฮร์รี่ดึงแผนที่ตัวกวนออกมาและพบว่า พวกเขาอยู่ที่ชั้นห้า ลูน่าพาแฮร์รี่ไปที่ห้องนั่งเล่นรวมของเรเวนคลอ ซึ่งแฮร์รี่ไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน ที่ประตูทางเข้าไปที่ห้องนั่งเล่นของเรเวนคลอก็ดูแปลกมาก เพราะว่ามันไม่มีลูกบิดหรือรูกุญแจ มีเพียงรูปนกอินทรีประดับอยู่ ลูน่าเคาะไปที่ประตูหนึ่งครั้ง และนกอินทรีก็พูดขึ้นมาว่า นกฟีนิกซ์และเปลวไฟ อะไรมาก่อนกัน แฮร์รี่งงว่าเราไม่ใช้รหัสผ่านหรอกหรอ ลูน่าตอบว่าเราต้องตอบคำถามให้ได้ ถึงจะเข้าไปด้านในได้ ถ้าตอบไม่ถูกก็ต้องรอจนกว่าจะมีคนตอบถูก และลูน่าก็ตอบไปว่า วงกลมไม่มีจุดเริ่มต้น และประตูก็เหวี่ยงออกทันที ในห้องนั่งเล่นรวมของเรเวนคลอมีขนาดกว้างเป็นทรงกลม มีหน้าต่างทรงโค้ง นักเรียนเรเวนคลอคงได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากจากจุดนี้ และแฮร์รี่ก็เห็นรูปปั้นของโรเวนาเรเวนคลอ เขาเดินออกไปดูใกล้ๆ และเห็นว่าบนศีรษะของเธอมีมงกุฎคล้ายๆกับที่เฟลอใส่ในงานแต่งงาน มีตัวหนังสือเล็กๆสลักเอาไว้ แฮร์รี่เดินออกจากผ้าคลุมล่องหนเพื่อปีนขึ้นไปอ่าน ซึ่งคำคำนั้นเป็นคำว่า เชาวน์ปัญญาเหลือคณานับ คือขุมทรัพย์มหาศาล จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า เชาวน์ปัญญาที่แกไม่มีสักนิดเลยนะสิ แฮร์รี่หันไปและเจอกับอเล็กโตแคโรยืนอยู่ และอเล็กโตก็กดนิ้วลงไปบนตรามาบนแขน แผลเป็นของแฮร์รี่เจ็บอย่างแสนสาหัส และแฮร์รี่ก็เห็นว่าตอนนี้โวลเดอมอร์อยู่ที่ถ้ำ สถานที่ที่ล็อกเก็ตเคยซ่อนอยู่ และโวลเดอมอร์ก็รู้แล้วว่าในที่สุดพวกนั้นก็จับแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ มีเสียงดังสนั่นจนทำให้แฮร์รี่กลับมาสู่เหตุการณ์ปัจจุบัน เขาเห็นอเล็กโตแคโรล้มคว่ำไปชนกับตู้หนังสือ ลูน่าสะกดนิ่งอเล็กโต เธอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่เธอได้สะกดนิ่งนอกชั้นเรียนของกองทัพดัมเบิลดอร์ ในตอนนั้นเหล่านักเรียนเรเวนคลอก็เริ่มวิ่งออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น แฮร์รี่รีบวิ่งเข้าไปซ่อนตัวในผ้าคลุมล่องหนกับลูน่า นักเรียนเรเวนคลอเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น และมองไปยังร่างที่ไร้สติของอเล็กโต มีนักเรียนคนหนึ่งเอาเท้าเขี่ยที่ก้นของอเล็กโตและตะโกนด้วยความดีใจว่าเขาน่าจะตายแล้วนะ จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ตามมาด้วยคำถามจากนกอินทรีที่หน้าประตูว่า วัตถุที่หายไปนั้นอยู่ที่ไหน เสียงของอมิคัสแคโรตะโกนมาว่าจะไปรู้ได้ยังไง อเล็กโต เธออยู่ในนั้นหรือเปล่า จับตัวแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ไหม ถ้าจอมมารมาถึงแล้วเราไม่ได้ตัวแฮร์รี่ เราจะโดนลงโทษแบบพวกมัลฟอยนะ เปิดประตูสิ นักเรียนเรเวนคลอก็เริ่มหวาดกลัวแล้ววิ่งกลับไปที่หอนอน จู่ๆเสียงของศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็พูดขึ้นมาจากด้านนอกประตูว่า คุณมาทำอะไรที่นี่ และอมิคัสก็ตอบว่าจะเข้าไปข้างในนะสิ ไปตามฟลิตวิกมาเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ถามต่อว่า น้องสาวของคุณอยู่ข้างในไม่ใช่หรอ เพราะคุณสั่งให้ศาสตราจารย์ฟลิตวิกเปิดให้น้องสาวของคุณเข้าไปเมื่อหัวค่ำนี้เอง บางทีลองบอกให้น้องสาวของคุณเปิดประตูให้ก็ได้นะ อมิคัสก็เลยว่าศาสตราจารย์มักกอนนากัลว่ายายแก่งำเหงือก ก็อเล็กโตไม่เปิดประตูให้นะสิ แกนั่นแหละ เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้ และศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ตอบคำถามของประตูด้วยคำตอบที่ว่า ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีตัวตน ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นทุกๆสิ่ง และประตูก็เปิดออก นักเรียนเรเวนคลอที่เหลือก็วิ่งหายไปที่หอนอนทันที เมื่ออมิคัสเห็นอเล็กโตนอนอยู่ที่พื้น เขาก็โกรธจัดและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เขาบอกว่าเขาจะกรีดแทงทุกคนจนกว่าจะมีคนยอมบอกว่าใครทำร้ายน้องสาวของเขา แล้วจอมมารจะว่ายังไง ถ้าเรายังจับตัวพอตเตอร์ไม่ได้เลย ศาสตราจารย์มักกอนนากัลถามกลับทันทีว่าพอตเตอร์หรอ หมายความว่ายังไง อมิคัสบอกว่าจอมมารสั่งไว้ว่าพอตเตอร์อาจจะเข้ามาในหอคอยของเรเวนคลอ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลยังคงงงอยู่ และตอบกลับว่าพอตเตอร์อยู่กริฟฟินดอร์ต่างหาก เขาจะมาทำอะไรที่หอคอยของเรเวนคลอล่ะ และศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็กวาดมองไปรอบๆห้อง อมิคัสบอกว่าเขาจะลงโทษความผิดให้กับนักเรียนเรเวนคลอว่าพวกมันบังคับให้อเล็กโตกดตรามาร จอมมารจะได้ลงโทษเด็กพวกนั้นแทน แค่เด็กไม่กี่คนคงไม่ต่างกันตรงไหน ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ตอบว่าต่างสิ ต่างตรงความจริงและคำโกหก ความกล้าหาญและความขี้ขลาด เธอจะไม่ยอมให้อมิคัสโยนความผิดให้นักเรียนเด็ดขาด อมิคัสตอบว่า แกไม่มีสิทธิ์จะยอมหรือไม่ยอมหรอก ยุคของแกมันหมดไปแล้ว แกต้องสนับสนุนฉัน ไม่งั้นแกต้องเสียใจ และอมิคัสก็ถมน้ำลายใส่หน้าศาสตราจารย์มักกอนนากัล แฮร์รี่ออกจากใต้ผ้าคลุมล่องหนทันที และเสกคำสาปกรีดแทงใส่อมิคัส อมิคัสลอยไปในอากาศและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และเขาก็ชนเข้ากับตู้หนังสือ หล่นลงไปที่พื้นและหมดสติ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลตกใจมาก เธอถามแฮร์รี่ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วแฮร์รี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แฮร์รี่รีบบอกว่าโวลเดอมอร์กำลังจะมาที่นี่แล้ว และลูน่าก็ออกมาจากใต้ผ้าคลุมล่องหน เธอถามว่าตอนนี้เราเรียกชื่อนั้นได้แล้วหรอ การปรากฏตัวของลูน่าทำเอาศาสตราจารย์มักกอนนากัลแทบเป็นลม เธอเดินเซและทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ เธอบอกให้แฮร์รี่รีบหนีไปเดี๋ยวนี้ แต่แฮร์รี่บอกว่าเรามีภารกิจที่ต้องทำ แล้วอาจารย์รู้ไหมว่ารัดเกล้าของเรเวนคลออยู่ที่ไหน เราต้องหามันให้เจอ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลได้เพียงแต่ตอบว่ามันหายไปนานแล้ว ในตอนนั้นอมิคาสก็เริ่มรู้สึกตัว ศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่เขาและเสกคำสาปสะกดใจ อมิคัสเดินไปหยิบไม้กายสิทธิ์ของน้องสาว และเดินมาส่งให้ศาสตราจารย์มักกอนนากัลพร้อมกับไม้กายสิทธิ์ของตัวเอง และอมิคัสก็เดินไปนอนข้างๆน้องสาว หลังจากนั้นศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็เสกเชือกมัดรอบตัวสองพี่น้องแคโรเอาไว้ ในตอนนั้นแฮร์รี่เจ็บแผลเป็นที่หน้าผาก และเขาก็เห็นว่าโวลเดอมอร์กำลังมองดูในอ่างที่ว่างเปล่า ไร้เงาของล็อกเก็ต แฮร์รี่รีบบอกมักกอนนากัลว่าโวลเดอมอร์กำลังจะมาแล้ว เราต้องพานักเรียนออกไปหลบก่อนระหว่างที่แฮร์รี่ค้นปราสาทนี้ นี่เป็นคำสั่งที่ดัมเบิลดอร์ทิ้งไว้ให้แฮร์รี่ทำ และโวลเดอมอร์ต้องการแค่แฮร์รี่ โวลเดอมอร์ไม่สนหรอกว่าต้องฆ่าใครบ้างศาสตราจารย์มักกอนนากัลเลยบอกว่าเธอจะปกป้องนักเรียนเอง พวกอาจารย์ที่นี่คงจะต้านคนที่คุณก็รู้ว่าใครได้สักพัก แต่ก่อนอื่นเราต้องจัดการสเนป และเราต้องอพยพผู้บริสุทธิ์ออกไปให้ได้มากที่สุด แฮร์รี่ก็เลยรีบบอกเรื่องทางออกไปร้านหัวหมูให้ศาสตราจารย์มักกอนนากัลฟัง หลังจากนั้นมักกอนนากัลก็เสกตะข่ายคลุมร่างสองพี่น้องแคโรลและห้อยมันไว้กลางอากาศ เธอบอกแฮร์รี่ให้สวมผ้าคลุมล่องหน แล้วเราต้องรีบไปบอกอาจารย์ประจำบ้านคนอื่นๆ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเสกแมวผู้พิทักษ์ออกมาสามตัว และส่งมันไปบอกข่าวกับอาจารย์ประจำบ้านคนอื่น เมื่อพวกเขาเดินลงมาที่ชั้นสอง พวกเขาก็เจอกับสเนป เขาถามว่าพี่น้องแคโรลอยู่ที่ไหน มักกอนนากัลก็เลยสวนไปว่าคุณสั่งให้พวกเขาไปอยู่ไหนล่ะ สเนปเดินเข้ามาใกล้ๆ และมองไปรอบๆศาสตราจารย์มักกอนนากัลเหมือนรู้ว่าแฮร์รี่อยู่ตรงนั้น เขาพูดขึ้นมาว่าอเล็กโตจับผู้บุกรุกได้ มักกอนนากัลก็ถามกลับว่าทำไมถึงเข้าใจแบบนั้นล่ะ อ๋อ ฉันลืมไปว่าพวกผู้เสพความตายแบบคุณมีวิธีสื่อสารกันแบบส่วนตัว แต่สเนปก็ทำเป็นไม่ได้ยิน และเขาก็ถามต่อว่าทำไมถึงออกมาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้ คืนนี้ไม่ใช่เวรคุณลาดตระเวนซะหน่อยมักกอนนากัลบอกว่าเธอได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายก็เลยออกมาดู แต่สเนปก็ถามต่อว่าเห็นแฮร์รี่ไหม เพราะเขาต้องยืนยัน แต่ว่าสเนปยังพูดไม่ทันจบ มักกอนนากัลก็ยกไม้กายสิทธิ์และส่งคาถาไปหาสเนปทันที สเนปก็เร็วพอที่จะเสกคาถาเกราะวิเศษป้องกันตัวเองเอาไว้ มักกอนนากัลเสกคบไฟบนกำแพงจนเปลวไฟพุ่งเข้าใส่สเนปและสเนปก็เสกเปลวไฟนั้นให้กลายเป็นงูตัวใหญ่ และมักกอนนากัลก็เสกงูตัวนั้นให้กลายเป็นมีดสั้นจำนวนมาก พุ่งเข้าใส่สเนป สเนปก็เลยใช้รูปปั้นชุดเกราะบังตัวเอง จนมีดสั้นนั้นปักลงบนเสื้อเกราะแทน ในตอนนั้นศาสตราจารย์ฟลิตวิก ศาสตราจารย์สปราวต์และศาสตราจารย์สลักฮอร์นก็วิ่งตามมา ฟลิตวิกตะโกนขึ้นมาว่า แกต้องไม่ฆาตกรรมใครที่ฮอกวอตส์อีก และศาสตราจารย์ฟลิตวิกก็เสกคาถาใส่ชุดเกราะที่สเนปซ่อนอยู่ให้มีชีวิต แต่สเนปก็ดิ้นหลุดออกมาจากชุดเกราะได้ และส่งชุดเกราะให้พุ่งไปทำร้ายฟลิตวิกแทน มีอาจารย์ประจำบ้านคนอื่นๆวิ่งตามไป แฮร์รี่ได้ยินเสียงศาสตราจารย์มักกอนนากัลตะโกนด่าสเนปว่าคนตาขาว สเนปวิ่งหนีเข้าไปในห้องเรียนห้องหนึ่ง เมื่อแฮร์รี่และลูน่าวิ่งตามเข้าไปก็พบว่ามักกอนนากัล ฟลิตวิก และสเปราต์ยืนอยู่ตรงหน้าต่างที่แตก มักกอนนากัลบอกว่าสเนปกระโดดออกจากหน้าต่างไป แต่เขาไม่ตายหรอก เพราะยังถือไม้กายสิทธิ์ไว้อยู่เลย และดูเหมือนว่าเขาเรียนรู้อะไรบางอย่างมาจากเจ้านายด้วย และแฮร์รี่ก็เห็นเงาสีดำขนาดใหญ่เหมือนค้างคาว บินฝ่าความมืดออกไปทางรั้วโรงเรียน ศาสตราจารย์สลักฮอร์นวิ่งหอบตามหลังมา เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นแฮร์รี่ แฮร์รี่บอกกับมักกอนนากัลว่าเราต้องรีบป้องกันโรงเรียนก่อน เพราะว่าโวลเดอมอร์กำลังจะมาแล้ว มักกอนนากัลก็เลยหันไปบอกอาจารย์คนอื่นๆว่าแฮร์รี่กำลังทำตามคำสั่งบางอย่างของดัมเบิลดอร์ เราต้องเสกคาถาป้องกันทุกอย่าง ในขณะที่แฮร์รี่ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ฟลิตวิกบอกว่าเราไม่สามารถสกัดคนที่คุณก็รู้ว่าใครได้ตลอดไปหรอกนะ แต่ศาสตราจารย์สเปราต์บอกว่าอย่างน้อยพวกเราก็สามารถถ่วงเวลาไว้ได้ ศาสตราจารย์สเปราต์รับคำสั่งและวิ่งกลับไปที่หอพักของฮัฟเฟิลพัฟ ส่วนศาสตราจารย์ฟลิตวิกก็เริ่มต้นเสกคาถาออกไปนอกหน้าต่างที่แตก แฮร์รี่ตัดสินใจเดินเข้าไปขัดจังหวะศาสตราจารย์ฟลิตวิกเพื่อถามหารัดเกล้าของเรเวนคลอ แต่ศาสตราจารย์ฟลิตวิกกลับบอกว่ามันหายไปตั้งนานแล้ว ไม่เคยมีใครเห็นมันมานานแล้ว แฮร์รี่เริ่มรู้สึกท้อ ถ้าไม่ใช่รัดเกล้าของเรเวนคลอ แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะ ในตอนนั้นศาสตราจารย์สลักฮอร์นก็เดินมาบอกกับมักกอนนากัลด้วยเสียงที่เหนื่อยหอบว่า เขาคิดว่าแผนการนี้มันไม่ฉลาดเลยนะ พวกนั้นต้องเข้ามาได้อยู่แล้ว และใครก็ตามที่พยายามถ่วงเวลาก็จะตกอยู่ในอันตรายทั้งหมด มักกอนนากัลก็เลยสั่งให้สลักฮอร์นไปพานักเรียนสลิธีรินมาที่นี่ในอีก ยี่สิบ นาที ถ้าสลักฮอร์นอยากจะหนีไปพร้อมกับนักเรียนก็ทำได้เลย แต่หากใครคนใดคนหนึ่งพยายามขัดขวางเรา เราจะสู้จนกว่าจะตายไปข้างหนึ่ง ถึงเวลาแล้วที่สลิธีรินต้องเลือกว่าจะอยู่ฝ่ายไหน มักกอนนากัลก็เดินต่อไป โดยมีแฮร์รี่และลูน่าวิ่งตามมา ในขณะที่มักกอนนากัลกำลังร่ายคาถาป้องกันโรงเรียน ภารโรงฟิลช์ก็วิ่งมา และตะโกนว่านักเรียนออกจากเตียง มักกอนนากัลก็เลยตะโกนกลับไปว่า ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเจ้างั่ง หัดทำอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างสิ ไปตามพีฟมาเดี๋ยวนี้ ฟิลช์ถึงกับงงปนตกใจ แต่ก็เดินจากไปและบ่นพึมพำ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลหันมาเสกคาถาต่อ เธอเสกให้ชุดเกราะและรูปปั้นกระโดดลงมาจากฐาน มักกอนนากัลสั่งให้กองทัพชุดเกราะและรูปปั้นไปวางกำลังรอบๆโรงเรียน และเหล่ากองทัพชุดเกราะก็เดินออกไปปฏิบัติตามคำสั่ง มักกอนนากัลบอกกับแฮร์รี่และลูน่าว่าให้พาเพื่อนๆทุกคนออกไปที่ห้องโถงใหญ่ ส่วนเธอจะไปที่หอพักของกริฟฟินดอร์เพื่อปลุกนักเรียนทุกคน ระหว่างที่วิ่งกลับไปที่ห้องต้องประสงค์ มีนักเรียนหลายคนเห็นแฮร์รี่และเริ่มส่งเสียงเรียกเขา แต่เขาก็ไม่สนใจและมุ่งหน้าไปต่อที่ห้องต้องประสงค์ เมื่อเขาเข้ามาในห้องก็ต้องตกใจหนักมากขึ้นไปอีก เพราะว่าในห้องนั้นมีคนจำนวนเยอะมากกว่าเดิม มีทั้งคิงส์ลีย์ ลูปิน โอลิเวอร์ วูด แคทตี้เบล แอนเจลิน่า จอห์นสัน อลิเซีย สปินเนต บิล เฟลอร์ นายและนางวีสลีย์ ลูปินถามแฮร์รี่ว่าเกิดอะไรขึ้น แฮร์รี่รีบบอกว่าโวลเดอมอร์กำลังจะมา ตอนนี้สเนปหนีไปแล้ว แล้วพวกคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง เฟรดบอกว่าเขาเป็นคนส่งข่าวไปบอกกองทัพดัมเบิลดอร์ที่เหลือเอง และพวกกองทัพดัมเบิลดอร์ก็ไปบอกภาคีนกฟีนิกซ์ เรื่องสนุกสนุกแบบนี้จะพลาดได้ยังไง แฮร์รี่บอกว่าตอนนี้อาจารย์ประจำบ้านกำลังอพยพนักเรียน และทุกคนต้องไปรวมกันที่ห้องโถงใหญ่ ทุกคนในห้องก็ชักไม้กายสิทธิ์ออกมาเตรียมพร้อมต่อสู้ คนเริ่มทยอยเดินออกไปด้านนอก ซึ่งตอนนี้ในห้องต้องประสงค์ เหลือเพียงนางวีสลีย์ จินนี่ ลูปิน เฟรด จอร์จ บิล และเฟลอร์ ซึ่งนางวีสลีย์ก็บอกกับจินนี่ที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ว่าแม่ไม่อนุญาต ลูกต้องกลับบ้าน แต่จินนี่ก็ยังคงดื้อดึง เพราะว่าเธอเป็นหนึ่งในสมาชิกของกองทัพดัมเบิลดอร์เช่นกัน นางวีสลีย์ก็เลยตอบกลับว่านั่นคือแก๊งวัยรุ่นสินะ แต่เฟรดก็พยายามช่วยจินนี่ เฟรดบอกว่าแก๊งวัยรุ่นที่กำลังต่อสู้ ทั้งๆที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน นางวีสลีย์ก็เลยหันไปว่าเฟรดและจอร์จว่าน้องเพิ่งจะอายุสิบหกเองนะ แล้วแกสองคนนึกยังไงถึงพาน้องมาด้วย บิลก็เลยพูดขึ้นมาว่าแม่พูดถูก คนที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์ต้องอพยพไปจากที่นี่ จินนี่ก็เริ่มมีน้ำตาไหลและตะโกนออกมาว่าเธอจะไม่กลับบ้าน ครอบครัวของเธอทั้งหมดอยู่ที่นี่ เราจะปล่อยให้เธอนั่งคอยที่บ้านคนเดียวได้ยังไง จินนี่ก็เลยหันมาหาแฮร์รี่เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่แฮร์รี่ก็ได้แต่สั่นหัว ในตอนนั้นประตูอุโมงค์ก็เปิดออก เพอร์ซี่วีสลีย์วิ่งเข้ามาแล้วถามว่าเขาสายไปหรือเปล่า เขาเพิ่งรู้ข่าว ทั้งเพอร์ซี่และคนที่เหลือในห้องต่างเงียบกริบ ดูเหมือนว่าเพอร์ซี่ไม่ได้คาดว่าจะมาเจอสมาชิกครอบครัวเกือบทั้งหมดอยู่ในห้องนี้ เฟลอร์พยายามทำให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติด้วยการถามลูปินว่าเจ้าหนูเท็ดดี้เป็นยังไงบ้าง ลูปินก็ทำอะไรไม่ถูก แต่เขาก็ตอบกลับอย่างเก้อๆว่าเท็ดดี้สบายดี เท็ดดี้อยู่กับทองส์ และเขาก็เอารูปของเท็ดดี้มาด้วย และลูปินก็เอารูปเด็กทารกให้แฮร์รี่และเฟลอร์ดู จู่ๆเพอร์ซี่ก็ตะโกนว่าตัวเองว่าเขามันปัญญาอ่อน เฟรดก็เลยช่วยเสริมว่าคนปัญญานิ่มอยากมีอำนาจ ยอมทิ้งครอบครัวไปหากระทรวงเวทมนต์ เพอร์ซี่ก็ยอมรับว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ และเฟรดก็ยื่นมือไปจับมือกับเพอร์ซี่ นางวีสลีย์ถึงกับร้องไห้โฮ เลยวิ่งเข้าไปกอดเพอร์ซี่ทันที เพอร์ซี่หันไปขอโทษพ่อ และนายวีสลีย์ก็เข้ามากอดเพอร์ซี่เช่นกัน เพอร์ซี่บอกว่าเขารู้มาตั้งนานแล้ว แต่พยายามหาทางออกอยู่ มันไม่ง่ายเลย เพราะกระทรวงจับคนทรยศขังไว้ พอดีเขาติดต่อกับอาเบอร์ฟอร์ดได้ แล้วอาเบอร์ฟอร์ดก็เพิ่งบอกข่าวว่าฮอกวอตส์กำลังสู้ เขาก็เลยรีบมา นางวีสลีย์ก็ตะคอกใส่จินนี่เพราะว่าจินนี่ฉวยโอกาสนี้แอบย่องขึ้นบันไดไป ลูปินก็เลยบอกว่าให้จินนี่รออยู่ที่ห้องนี้ก็ได้ นางวีสลีย์ก็เลยตอบตกลง แฮร์รี่เพิ่งจะสังเกตเห็นว่ารอนและเฮอร์ไมโอนี่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ เขาถามหาทั้งสองคน จินนี่ก็เลยบอกว่าเธอได้ยินรอนกับเฮอร์ไมโอนี่พูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับห้องน้ำ และในตอนนั้นแฮร์รี่ก็เจ็บแผลเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เขาเห็นว่าโวลเดอมอร์กำลังยืนอยู่ที่หน้ารั้วของโรงเรียน มีนากินีพันอยู่รอบบ่า พร้อมกับความรู้สึกที่โหดเหี้ยมไร้ความปราณี และพร้อมที่จะฆ่า